สวัสดีครับวันนี้ผมมาสอนตัด วันนี้ผมมาสอนสอนลง mod Melon Playground นะครับ วิธีง่าย ๆนะครับ ให้คุณโหลด โหลดอันนี้มาก่อนนะครับ ที่มันที่มันเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมกำลังจะโหลดที่มันจางๆนะครับ ที่มันเป็นรูปหน้าสีเขียวแล้วก็ mod นะครับ อ่ะอย่างแรกให้ทุกคนกดไปนะครับ มันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แต่ตามที่ผมทุกคนเห็นเลย พอเข้ามามันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย กดกากบาทนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อเซ็นพิเศษ ทุกคนอยากโหลดอะไรก็โหลดเลยนะครับ สมมุติถ้าทุกคนอยากโหลดเอ่มเอ่อไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ่มเขาเอา ถ้าทุกคนอยากโหลดโรบัตได้นะครับ ทุกคนก็ต้องดูโฆษณานะครับ ทุกคนก็ต้องดูโฆษณานะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่โฆษณาเสร็จเลยนะครับ
Game name.
ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทุกคนถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้ให้กดตกลงแล้วก็กดเปิดนะครับ ต่อไปมันก็จะเข้า มันก็จะเข้า Melon Playground ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ให้ดูที่มุมซ้ายนะครับ หรือถ้าทุกคนไม่แน่ใจก็มาดูตรงนี้นะครับ อ่า ทุกคนคิดว่ามันไม่ได้จริงใช่ไหมครับ กดเข้าไป ทุกคนคิดว่ามันไม่ได้จริง กดเข้ามาตรงนี้ก็จะเจอเลยนะครับ เป็น character นะครับ แต่บางอันก็เป็นนี่อยู่ที่ตรงนี้อยู่นิ่งๆนะครับ เป็นเป็นแบบที่อยู่นิ่งๆเป็น character อะไรพวกนี้นะ ตัวนี้ก็ผมก็โหลดมาที่แล้วนะครับ นี่ตัวนี้เป็นหุ่น ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สอนโหลดมาเสร็จแล้วก็เอาไปลองกันได้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Play the Boom และอย่าลืม อย่าลืม ทุกคนจ่ายค่าผ่านทางเนี่ยครับ เป็นไลค์นะครับ สวัสดีครับ